สวัสดีค่ะทุกคนต่ายนะคะจากเพจ isuzu tay นะคะ สาขาปทุมธานีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะต่ายก็จะมาส่งมอบรถคันนี้นะคะ ให้กับคุณเจมส์นะคะ เป็นลูกค้าจากในช่อง YouTube ของต่ายนะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าคันนี้เป็นลูกผสมจริงๆนะคะ รถสเปคเดิมเนี่ยเป็น สามจุดศูนย์ ตัว S สีเทาแลมโบนะคะ แต่ว่าเราได้มีการเปลี่ยนและแปลงนะคะ เป็นตัวยกสูงแบบนี้เลย ถ้ามองจริงๆเนี่ยมองไม่รู้เลยนะคะ ถ้ามองจากด้านหน้าและด้านท้ายนะคะ บอกเลยว่ามองไม่รู้จริงๆว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ทำงานนะคะ เข้ามาดูไลฟ์สดแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ คันนี้นะคะ เป็นตัวรุ่น Space Cab สามจุดศูนย์ เอส นะคะ รุ่นนี้เรามีทั้งหมด สาม สี มีสีขาว สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็สีเทาแลมโบนะคะ คันที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นสีเทาแลมโบนะคะ ราคารถสีขาวอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นสามพัน บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเทาแลมโบกับบรอนซ์เงินนะคะ ราคาจะเพิ่ม เจ็ดพัน บาท เป็นค่าสีเมทัลลิกนะคะ ราคารถจะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น ถ้วนนะคะ เซตนี้เลยนะคะ ต่ายจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ แล้วก็ค่างวดในรถสีขาวจะอยู่ที่ เก้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ถ้าเป็นสีเทาแลมโบกับสีบรอนซ์เงินค่างวดจะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยสาม บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาที่แจ้งเงินผ่อนที่แจ้งยังไม่รวมประกันชีวิตนะคะ ที่ราคา สวัสดี ห้าสิบ ท่าน ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องงงนะคะว่าทำไมเป็นล้อกระทะ คือสเปคจริงๆเป็นล้อกระทะอยู่แล้วนะคะ แต่ แปดหมื่นเก้าพัน แต่มีล้อกระทะให้ลูกค้าด้วยนะคะ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษที แปดหมื่นเก้าพัน แต่มีล้อแม็กให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้าง ลูกค้าจะได้แปลงหน้าแบบนี้ไปเลยนะคะ ไฟหน้าไบ แอล อี ดี พร้อมปุ่มปรับระดับไฟนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ กันชนพร้อมทำสี กระจังหน้า Double Dimension เป็นแบบนี้เลยนะคะ ของโฉม สองพันยี่สิบสอง นี่ค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ นี่ นี่ค่ะ พระเอกของเราในวันนี้นะคะ งานเดิมทุกอย่างต่ายคืนให้ทั้งหมดเลยนะคะ ดูความเนียนของสี ดูความเนียนของสีนะคะ เดี๋ยวต่ายไปฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนู้นมีแดดนะคะ จะได้เห็นความเนียนของสีกันนะคะ อันนี้คือสีเดิมมากับตัวรถนะคะ อันนี้คือเป็นสีใหม่ ไม่ใช่สีใหม่สิ คือมันเป็นการที่เราเบิก เราเบิกกันชนหน้างานดิบมาแล้วเราเอามาทำสีนะคะ ดูสีค่อนข้างเนียนนะคะ สีเนียนเลย ไม่ด่าง ไม่ด่าง ไม่ ไม่ ไม่แบบ ไม่โดดกว่านะคะ นี่ค่ะ หลายคนถามว่า แปดหมื่นเก้าพัน ได้อะไรไปบ้างนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน เนี่ยลูกค้าจะได้ประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะคะ กรอบป้ายผ้ายางฟิล์มคิ้วกันสาดกระบะไลเนอร์นะคะ พ่นกันสนิมเคลือบสีนะคะ ค่าจดทะเบียน ค่ามัดจำป้ายแดงนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี ไฟหน้า bi-beam แอล อี ดี พร้อมปุ่มปรับระดับไฟนะคะ ไฟตัดหมอก กระจังหน้า Double Dimension นะคะ แล้วก็กันชนหน้าพร้อมทำสีนะคะ แล้วก็ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ล้อแม็กมีให้เลือกทั้งหมด เจ็ด ลายนะคะ ลูกค้าเลือกลายได้เลย แต่ว่าหน้ายางที่เราให้นะคะ จะเป็นหน้ายาง สองสี่ห้า นะคะ สองสี่ห้าสี่ห้า สองเจ็ดห้าสี่ศูนย์ นะคะ อันนี้หน้ายางที่เราให้ งานเดิมทุกอย่างต่ายคืนให้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นกันชนเดิมนะคะ ห่อหุ้มคืนให้อย่างดีนะคะ แล้วก็พวกไฟน้องไฟหน้าอะไรพวกนี้คือคืนให้หมดเลย ไฟท้งไฟท้ายนะคะ คืนอุปกรณ์ให้หมดเลยนะ ในโปรโมชั่น แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ในโปรโมชั่น แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพ ซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะคะ วันนี้มาไม่นานนะคะ เพราะว่าจริงๆ อ่า คันนี้เป็นลูกค้าทำพิธงพิธีไหว้อะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะคะ ต่ายขออนุญาตลูกค้ามาไลฟ์สดก่อนนะคะ เพราะว่าติดภารกิจเลยไม่ค่อยได้ไลฟ์สดรถรุ่นนี้ในตอนกลางวันสักเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบยูริเทนแบบนี้นะคะ แล้วก็วิทยุจะเป็นวิทยุตัว เอส นะคะ นี่ค่ะ คอนโซลหน้า คอนโซลหน้า ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ไปทั้งหมด สอง ดอกนะคะ แต่ถ้าเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย กุญแจจะเป็นกุญแจไขนะคะ นี่ค่ะ ภายในตัว S น่ะนะคะ ภายในตัว S ก็เป็นรุ่น standard แต่ว่าทุกอย่างคือเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าไม่ชอบวิทยุคือทุกอย่างเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ ฟิล์มคันนี้ติดอยู่ที่ สี่สิบ รอบคันนะคะ คันนี้ติดฟิล์มอยู่ที่ สี่สิบ รอบคันนะคะ ฟิล์มที่ต่ายให้เป็นฟิล์มเซรามิก มีการรับประกันให้ทั้งหมด สิบ ปีเต็มนะคะ ฟิล์มเซรามิกอันนี้รับประกันให้ สิบ ปีเต็มนะคะ คันนี้เป็นลูกผสม นะคะ ระหว่าง พี่อ้อม อ่ะ พูดถึงไหนแล้วลืม อ่ะ คันนี้เป็นลูกผสมนะคะ ผสมระหว่างตัวเตี้ยกับตัวสูง รถเป็นตัวเตี้ยแต่แปลงหน้าเป็นตัวยกสูงนะคะ ต่ายไม่ได้ทำเฉพาะหน้ามิวอย่างเดียว ไม่ได้ทำเฉพาะหน้าตัวท็อปตัวเตี้ยอย่างเดียว ใครอยากได้แบบนี้นะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ จัดมาให้เสียหลักนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าเขาไปเปลี่ยนล้อแม็กเองนะ เขาไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็กผ่านต่ายนะคะ แต่ว่าโปรโมชั่น แปดหมื่นเก้าพัน คือ คือมีล้อแม็กมีอะไรให้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ คือลูกค้าได้เซตนี้ไปเลย ลูกค้าได้เซตแบบนี้ไปเลยนะคะ รถสีขาวผ่อนอยู่ที่ เก้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะคะ ถ้ารถสีเทากับรถสีบรอนซ์เงินนะคะ ค่างวดอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยสาม บาทเท่านั้นเองนะคะ วันนี้ก็เอาเลขดีมาบอก สามห้าสามแปด นะคะ จัดกันนะคะ จัดกันนะคะ เผื่อเราจะมีโชคไปด้วยกันนะคะ ใครมีโชค ใครได้โชคก็อย่าลืม อย่าลืมไปทำบุญแล้วก็ถ้าถูกรางวัลใหญ่อย่าลืมมาซื้อรถกับต่ายนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ เคสนี้นะคะ ขออนุญาตเล่าโปรไฟล์ลูกค้าคร่าวๆนะคะ ลูกค้าเนี่ยคือทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะคะ มีผ่อนบ้านอยู่แล้วหนึ่งหลังนะคะ ผ่อนบ้านเนี่ยน่าจะประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะ แล้วก็ภาระรถคันนี้อีกประมาณ เก้าพัน นะคะ แต่ว่ารายได้ลูกค้าเนี่ยไม่พอสองเท่าของค่างวดหรอกนะคะ ก็เอาแม่กู้ร่วมนะคะ คุณแม่ทำอาชีพค้าขายนะคะ จบตามโปรโมชั่นเลยนะคะ ไม่มีปรับดาวอะไรใดๆนะคะ นี่จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้ลูกค้านั่งรออยู่บนโชว์รูมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้าเนี่ยช่วยรีวิวให้กับต่ายหน่อยนะคะว่าความรู้สึกที่ได้ออกรถกับต่ายเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ แล้วก็เจอเจอต่ายจากช่องทางไหนนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะ เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องการทำสินเชื่อไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการแปลงหน้าต่างๆนะคะ สามารถทักเข้ามา สามารถทักเข้ามาสอบถามต่ายได้เลยนะคะ ต่ายยินดีตอบทุกคำถามนะคะ มาแล้วค่ะคุณเจมส์ <laughs> อ่ะคุณเจมส์ค่ะ
อ่า
คุณเจมส์กับคุณแม่นะคะ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะคะอ่าต่ายขออย่างนี้แล้วกันเนาะอ่ะอันนี้เป็นคุณเจมส์กับคุณแม่นะคะ ออกรถกับน้องต่ายเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
หน้าดูอื้ออึง
<laughs> เพิ่งเลิกงานมาด้วย
อ๋ออ๋อเพิ่งเลิกงานใช่ไหมคะ
อือฮึ
ออกรถกับต่ายเป็นยังไงบ้างคะคุณเจมส์
ก็ ก็ดีครับคุณต่ายก็คือแจ้งรายละเอียดทุกอย่างคือชัดเจนดีครับแล้วก็จริงใจดี ก็ก็โอเคครับคะแนนก็ให้เกินสิบ
ให้เกินสิบอ๋อขอบพระคุณมากแสดงว่านี้เป็นแฟนตัวยงจริงๆนะคะพอรู้ว่าจะต้องถามว่าให้คะแนนเท่าไหร่ <laughs> แล้วเรื่องไฟแนนซ์ล่ะคะคุณเจมส์ไฟแนนซ์อนุมัติยากไหมคะ
เออก็ไฟแนนซ์ก็ไม่ยากนะครับ นั้นก็ ประมาณอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
สามวัน
อาทิตย์หนึ่งหรือสามวันใช่ไหม
สามวัน
ธนชาติธนชาติสามวันก็คือ
ประมาณ
ของแม่อย่างแม่ของแม่ร่วมกู้ใช่ไหมเขาก็มาอ่าวันนั้นที่มาเซ็นสัญญานะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันศุกร์
ค่ะ
วันศุกร์แล้วไฟแนนซ์ก็ไปดูสถานที่เพราะว่าแม่แม่กู้ร่วมกับลูกชายก็ไปดูสถานที่ก็คือ
ค่ะ
วันอังคารก็แจ้งผลอนุมัติแล้ว
อ๋อโอเคก็ถือว่าเร็วอยู่นะคะ
แล้วก็ ก็ ก็ถ้าเอกสารเราโอเคก็อนุมัติไวไม่มีไม่มีอย่างอื่นเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องอยู่ที่เอกสารอยู่ที่ความพร้อมของคนซื้อด้วย
โอเคค่ะแล้วเรื่องของตัวรถล่ะคะคุณเจมส์
ครับตัวรถก็โอเคเลยครับเราได้ได้แบบ การเก็บงานการอะไรสีเสือคือแบบ ก็ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นสี สีสีทำใหม่หรือว่าสีเดิมคือมันมันเข้ากันมากครับมันเนียน
อ๋อ
รอยต่อรอยอะไรก็โอเคครับรถสวย
รถสวยถูกใจนะคะ
สวยถูกใจครับ
โอเคอันนี้คุณเจมส์เจอต่ายจากช่องทางไหนคะ
YouTube ครับ
อ๋อแล้วแล้วค่ะ
ตอนแรกก็ search search ดูไปไปเจอคุณต่าย ที่ใน YouTube แล้วก็เลย ดูเข้าลิงก์ Facebook มาครับก็เลยตามมาที่ Facebook
อืม
ก็ได้เบอร์ติดต่อก็เลย ก็โทรติดต่อคุณต่าย
อ๋อแล้วติดตามมานานไหมคะคุณเจมส์
ติดตามมาก็ ดูเดือนกว่าสองเดือนนะครับแรกๆก่อนที่ว่าจะตัดสินใจมาที่เนี่ย
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วมีเปรียบเทียบกับที่อื่นอยู่บ้างไหมคะ
ไม่เลยครับพอดูคุณต่ายก็มาที่นี่เลย
ก็ก็ตรงมาที่สุดๆเลย
ใช่
แอบเขิน <laughs> ขอบพระคุณคุณเจมส์กับคุณแม่มากเลยนะคะขอบพระคุณมากจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราก็ อันนี้คือให้บอกในเรื่องของโปรไฟล์นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่ายทำงานแบบไหนนะคะต่ายยังคงสโลแกนเหมือนเดิมนะคะต่ายนอกจากต่ายขายรถแล้วนะคะ นอกจากต่ายจะขายรถแล้วสิ่งที่ต่ายขายอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ นะคะ เมื่ออ่า นอกจากต่ายนะคะจะขายรถให้ลูกค้าแล้วนะคะสิ่งที่ต่ายดำรงและถือมั่นมาตลอดเลยต่ายขายความจริงใจให้กับลูกค้านะคะต่ายบวกตัวรถเท่าไหร่เอาตัวรถไปทำอะไรเงื่อนไขการขายรถขายยังไงนะคะต่ายแจ้งลูกค้าหมดทุกขั้นตอนรวมถึงดอกเบี้ยนะคะใครอยากรู้เอ่อเงื่อนไขทางด้านไหนเนี่ยต่ายตอบลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะยังไง ต่ายฝากเพจของต่ายเอาไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ยอยากอยากได้แบบความจริงใจอยากได้ความเคลียร์นะคะต่ายมั่นใจว่าต่ายต่ายเป็นคนหนึ่งที่มีร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะอ่ะ ยังไงต่ายฝากโปรโมชั่นรถคันนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ลูกผสมคันนี้นะคะ ตัวเตี้ยแปลงหน้าเป็นตัวยกสูงนะคะ ใครอยากได้รถรุ่นไหนสามารถทักแชทหาต่ายได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะต่ายต้องขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาชมไลฟ์สดกันจนถึงตอนนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันนะคะ วันนี้ต่ายขออนุญาตไปถ่ายรูปส่งมอบรถคันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีไลฟ์หน้านะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ